งง
happy เลยครับ
จริงวันนี้ก็ยังใส่เสื้อคู่เลย
โอ้ย
ควงแขนด้วยนะ
ควงแขน
อีก10ควงแขนแล้วก็
ควงแขนไปกินอะไร
ไปกินชาบู
ไปไซก็ใส่
ไปไหนก็ใส่
ไปไหนก็ใส่เสื้อ
เจอคู่
ใช่ใช่
คู่ ซึ่งมันมี moment นี้เกิดขึ้นจริงๆ
เกิดขึ้นจริงๆวันนั้น
คือเราใส่เสื้อคู่กัน
อันไหนเล่า
อ่ะเล่า
อันไหนเล่าให้แฟนๆฟัง
คือวันนั้นเราใส่เสื้อคู่กันเป็นวันที่เราไปถ่ายนี่พันทิปเห็นไหมที่ใส่เสื้อแบบไหม
ไปกินร้านชาบูร้านหนึ่ง
เจออ่าฮะ
พรม เสื้อเหมือนกันเลย แล้วเราก็ไปกินชาบูจริงๆแล้วเราก็เอ๊ะเฮ้ยตรงตามเพลง
ร้านหนึ่ง ใช่
ไม่เลยยิ่งช่
ไม่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นเรื่องจริงจ้ะ
วงนั้นน่ะติดเพลงนี้อยู่ด้วย
แล้วก็อยากมีคนเคียงคู่
แล้วก็เป็นจริง
ควงแขนไปกินชาบู
แล้วก็เอ๊ะ
ไปใส่ก็เอาใส่เสื้อ
ฉันรู้เขาอยากทำตามเพลง
ๆอ๋อคิดมาแล้ว
คิดมาแล้วอุ้ยทุกคน
อ๋อ
2.8 ล้าน
อยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้หูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกะเดีย สุกหลังใส่จักบาทได้นะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ใส่ กามเทพบอกที สุขใจกันคือจังใจตีโลดได้บ่
ลมหนาวพัดมาสีห้องหัวใจอายว่าง โปรดเถิดนงคลานมาเป็นคู่ซ้อนได้บ่สิบ่ให้ยุ่งไตไล่ตอมสิหอมแก้มน้องสู่มือเศร้าคำเสียการบาละก่อนนอนทุกวันจนเจ้าพ่อใจเฮ้ยโย หนึ่งเขาล้านถ้วยก็เฮ็ดได้สูแนวสิให้เกลือเข้าแมวหรือให้เกลือเข้ามาก็สั่งมาโลดหนาสิบ่ขัดใจนั่งสิยอมเฮ็ดทุกอย่างให้เจ้าสำบายใจ กว่าแต่เทวดาสิส่งมาตอนใด อย่าให้ทาโดนไหลมันอดใจบ่ไว้ เข้าใจแน่ว่าอยู่ผู้เดียวมันเป็นไปบ่ได้แน่เมื่อเนื้อกูก็จะสิมาตอนใดก็เห็นใจคนโสดเด้อสู่หาควง
อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อคันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอว่าโอว่าโอละนออยากมีคนเคียงคู่ควงแนไปกินชาบู ไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นในหูแน่ท้อกันเพิ่นก็เหงาคือกันสะกิดเพิ่นแน่ได้บอกให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่าโอละนอ คันสั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดก็ดอกะเดีย
กันทุกวันถามถึงมุมแต่ละคนถามอย่างเราเนี้ยประทับใจอะไรเขาแล้วเราประทับใจอะไรในเขา
ก็ เหมือนเดิม
เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกเลย
การที่เขาเป็นเขาอ่ะไม่คือมันก็ไม่
อ๋อ
ประทับใจตรงที่ว่า
ค่ะ
คือเราไม่ได้เป็นเหมือนคนทำงานทั่วไปมันไม่ได้
อืม
คบกันที่การทำงานแล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
มันคือคบกันที่ มิตรภาพหรือว่าสิ่งต่างๆที่ผ่านเข้ามามันทำให้เราสนิทกันขึ้นนอกเหนือจากเรื่องงานนะครับ
อืม
ก็ประทับใจตรงที่มันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะ มีความสัมพันธ์ที่สนิทกันที่ไว้ใจกันแล้วครับมันก็
ใช่
อย่างเราล่ะ
คือมันสนิทกันเหมือนเพื่อนในกลุ่มเหมือนเป็นพี่ในกลุ่มที่สนิทเลยมันไม่ใช่มัน
เหมือนแท้ๆอย่างเงี้ยเลย
ใช่มันไม่ใช่เป็น feel แบบโอเคเรามาต้องมาร่วมงานกับเขา
ค่ะ
แล้วหลังจากร่วมงานก็จบมันไม่ใช่มันกลายเป็นว่า เป็นคู่ที่สนิทกันมากๆแล้วแค่ไปทำงานด้วยกันแล้วแบบเออมันจบเลยอะไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่คู่ทำงาน
ค่ะ
ใช่ผมก็เลยแบบสนิทใจในทุกๆอย่างเลยที่ทำได้
สามารถปรึกษากันได้
ได้
ครับได้
โอ้เรียกว่าอย่างนั้นเลยไหมคะเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใช่ค่ะตอนนี้